ทีละก้าวทีละก้าวนะ ยัดสมุดใช่ค่ะยัดสมุดแหละ โอ้โหเห็นกลมๆแล้วเครียดเลย <laughs> เสียมาเล่นใหม่เปล่านะ หาคนดูด้วยดูก่อนค่ะว่าเปิดได้ไหมคุณท็อปมาให้หาเนี่ยดูก่อนยัง มันติดตัวละครเนี่ย สักหน่อยเหอะนี่ไงมาจริง เอ้ยสองอัน
อลิสเหรอ
ไม่ใช่ไม่ฮาริส ตื่นเต้น คอกับ สร้อย
สวย